วันนี้ครับผมจะมาชวนทุกท่านชิมต้มจืดธรรมดา แต่อร่อยแบบไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าวันนี้ผมทำเป็นไก่ต้มหัวไชเท้าใส่มะนาวดองนะครับผมเป็นเมนูที่คิดว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยลองนะครับทำออกมาแล้วก็จะหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะครับผมอร่อยมากๆครับซดน้ำร้อนๆคล่องคอดีจังครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำไก่ต้มหัวไชเท้ามะนาวดองกันเลยครับผม สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้ครับผมจะมาทำเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะครับผมเป็นเมนูที่ซดน้ำร้อนๆคล่องคอกันเลยทีเดียวนะครับ ปกติแล้วนะครับเราจะเคยทานแต่ไก่ต้มฟักมะนาวดองนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาทำไก่ต้มหัวไชเท้ามะนาวดองนะครับผมมาดูวัตถุดิบหลักๆนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีไก่นะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นปีกบนไก่ครับ มะนาวดองครับไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นมะนาวดองที่ผมทำเอาไว้ 3 ปีที่แล้วนะครับ ดองเอาไว้นะครับ 3 ปีก็ยังไม่เสียนะครับ ผมน้ำยังใสแจ๋วเลยนะครับ ถ้าใครสนใจวิธีทำมะนาวดองนะครับ เก็บไว้กินเองเนี่ยก็ไปดูได้ในคลิปนะครับในช่องของพวกเรานะครับผมแล้วก็จะมีกระเทียมครับ ขึ้นช่าย หัวไชเท้าแล้วก็ใส่แครอทด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามของต้มจืดของเรานะครับผม ขั้นตอนแรกครับเราก็มาหั่นหัวไชเท้ากันก่อนครับ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดครับ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็แบ่งเป็น4ส่วนแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้หัวไชเท้า2หัวใหญ่เลยนะครับ ต่อไปเราก็มาหั่นแครอทครับ ปอกเปลือกก่อนนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็แกะสลักด้านข้างสักหน่อยนะครับ ให้สวยงามนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ เนี่ยครับแกะออกมาแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ลองแกะดูนะครับไม่ยากครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาตั้งน้ำใส่หม้อเตรียมต้มจืดกันเลยครับ ใส่น้ำมากหรือว่าน้ำน้อยก็แล้วแต่ของนะครับที่เราจะต้มวันนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ซุปก้อนสัก2ก้อนนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสสัก1ช้อนนะครับ หรือว่าครึ่งช้อนก็แล้วแต่ความชอบนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ สักครึ่งกระบวยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำไก่ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใช้ส่วนไหนของไก่ก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นปีกบนไก่นะครับ เพราะว่านำมาต้มจืดจะน่าทานมากกว่าครับ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมกลีบลงไปครับ ไม่ต้องทุบนะครับ ถ้าทุบเดี๋ยวน้ำจะขุ่นนะครับ ถ้ามีฟองเราก็ตักออกบ้างนะครับ น้ำหนักของเนื้อไก่นะครับที่ผมใช้ต้มในวันนี้ก็ประมาณ800กรัมนะครับ ถ้าใครใส่มากกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับผม เราจะใช้เวลาต้มหรือตุ๋นปีกไก่ของเรานะครับ ให้นุ่มก่อนนะครับ ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ พอนุ่มแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หัวไชเท้าลงไปนะครับ ผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็นุ่มแล้วนะครับ เราก็ใส่หัวไชเท้าในตอนนี้ได้เลยนะครับ ใส่หัวไชเท้าก่อนนะครับ แครอทใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าแครอทนั้นสุกง่ายนะครับ ก็ใส่ทีหลังเลยครับ ไม่ต้องคนมากนะครับ ถ้าจะคนก็คนเบาๆนะครับ ถ้าเราคนมากเกินไปเดี๋ยวน้ำต้มจืดของเราก็จะขุ่นไม่ใสนะครับ ที่ผมคนให้เห็นนี่ก็ผมตักมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมปกติแล้วก็ไม่ต้องคนเลยก็ได้นะครับ ตักแค่ฟองออกก็พอครับ ใช้เวลาต้มหัวไชเท้าสักพักหนึ่งนะครับ พอสุกแล้วเราก็ใส่แครอทลงไปได้เลยครับ สำหรับแครอทนะครับ พอโดนไฟโดนน้ำร้อนแป๊บเดียวก็สุกใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ น้ำมะนาวดองนะครับ ผมน้ำมะนาวดองแล้วก็ลูกมะนาวดองด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ มะนาวดองนี่เราจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ วันนี้ผมใส่ประมาณ 6 ลูกนะครับ ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ จะทำให้รสชาติของต้มจืดหัวไชเท้าของเรามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็ใส่ขึ้นช่ายเลยครับ ใบขึ้นช่ายนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ การต้มมะนาวดองแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเคี่ยวมะนาวดองให้มากนะครับผมถ้าเราเคี่ยวนานเกินไปเดี๋ยวมะนาวดองของเราจะแตกนะครับพอแตกแล้ว ต้มจืดก็จะขมได้นะครับเอาแค่พอใส่ลงไปแบบนี้ก็ ใส่ขึ้นช่ายก็ปิดไฟได้เลยนะครับผมตักใส่ถ้วยแล้วก็ทานได้เลยนะครับจะอร่อยมากๆนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับการต้ม มะนาวดองนะครับจะเป็นการต้มฟักมะนาวดองหรือว่าการต้มหัวไชเท้ามะนาวดองแบบนี้นะครับใช้สูตรนี้นะครับดีที่สุดนะครับจะอร่อยที่สุด กว่าการที่เราเคี่ยวมะนาวดองในหม้อนะครับผมถ้าเคี่ยวมากเกินไปรับรองว่าขมแน่นอนนะครับ ครับก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับเมนูต้มจืดเมนูนี้นะครับหลายท่านอาจจะเคยแต่ทานไก่ต้มฟักมะนาวดองนะครับยังไม่เคยลองไก่ต้มหัวไชเท้ามะนาวดองนะครับก็ลองไปทำทานดูนะครับว่ารสชาติจะอร่อยจริงหรือเปล่านะครับผมรับรองครับว่าอร่อยมากๆนะครับผมเพราะว่าผมต้ม มาหลายครั้งแล้วนะครับอร่อยติดใจก็เลยนำเมนูนี้มาบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมนะครับทุกท่านถ้าจะต้มฟักมะนาวดองก็ลองนำสูตรนี้ไปต้มกันนะครับ สูตรนี้จะไม่ขมนะครับผู้ใหญ่ทานได้เด็กๆทานดีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับโชคดีมีความสุขนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับถ้ามีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆเราจะได้กลับมาพบกันอีกนะครับวันนี้โชคดีมีความสุขครับทุกท่านสวัสดีครับ